Ford Everest Trend.
สวัสดีครับผม watford นะจาก Channel watford Raptor นะและวันนี้ผมจะพามาดู Ford Everest รุ่น 10 นะครับราคา 1,354,000 บาทนะคันนี้ยังไม่รวมชุดแต่งนะ คันนี้จะทรงยก 2 นิ้วนะครับล้อ 22 นิ้วนะครับยางก็เป็นไซส์35 นะเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้ จะเลี้ยวติดไหมโอเคครับผมตามมาครับ คันนี้แบบเห็นแล้วแบบ จ่าชอบฮะ <laughs> ทรงนี้จ่าชอบฮะนี่ มาแล้วนะครับ โอเคครับผมพาชมเลยคันนี้แต่งอะไรบ้างคันนี้เป็นรุ่น 10 นะ ราคา 1,354,000 บาทเนี่ยยังไม่รวมของแต่งนะครับนะ ตัวนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกโปรโมชั่นแบบไหนนะครับในการออกรถจะเป็นดอกเบี้ยต่ำหรือว่า เป็นใช้เงินน้อยนะครับแล้วก็แต่งเพิ่มอะไรก็ได้เนาะมันก็มีหลายโปรนะใครที่สนใจรถยนต์เนี่ยก็ทักมาสอบถามได้นะฮะเดี๋ยวพาชมว่าคันนี้แต่งอะไรเข้าไปบ้างนะครับผม ไฟหน้าเนี่ยตัวไฟหน้ารุ่นนี้ก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะส่วนกระจังหน้าเนี่ยเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนเป็นของ รุ่นสปอร์ตนะฮะให้สังเกตว่าจะเป็นสีดำเงานะข้างในนะแต่ว่าตัวฟอนต์คำว่าฟอร์ดเนี่ยจะเป็น ชุดเดียวนะครับที่มาจากชุดวิกเตอร์นะนี่เป็นชุดครอบของตัววิกเตอร์เขานั่นเองนะก็คือครอบโลโก้เดิมนะครับผม ชุดวิกเตอร์ก็จะเป็นในส่วนของด้านล่างนะเป็นชายกันชนด้านล่างที่เป็นชุดครอบนะฮะก็คือตัวนี้เราครอบเข้าไปแต่ว่าที่เห็นล้อล้นๆเงี้ยก็คือ การ set up เนี่ยจะต้องยก2นิ้วนะครับ อันดับแรกต้องยก2นิ้วก่อนเลยนะครับผมเพื่อ ยัดล้อเข้าไปนะครับผมแต่ทีนี้ การที่เราจะทำทรงเนี้ยมันก็จะนะครับ เลี้ยวไม่ได้เลยนะเพราะว่ามันจะเลี้ยวติดนะอันนี้เราเว้านะครับผม เราทำการเว้ากันชนด้วยนะนี่นะฮะเห็นไหม จะมีช่องว่างอยู่เวลาเราหักพวงมาลัยเนี่ยปุ๊บ ถ้าเราไปติดตั้งเฉยๆหรือว่าไปทำเองเนี่ยมันก็จะนะครับ ไม่สวยงามแล้วก็ ไม่เนียนงานไม่เนียนนะอันนี้เราทำ ซุ้มล้อเนี่ยออกจากโชว์รูมนะเห็นไหมฮะนี่ ก็จะเป็นการเก็บงานแบบเรียบร้อยเลยนะครับผมลูกค้าขับได้สบายใจไม่เลี้ยวไม่ติดนะครับผม ส่วนของจุดหนึ่งที่เป็นปัญหาก็คือจุดตรงนี้นะครับจุดด้านหลังที่เป็น ตัว กันโคลนนะฮะตัวนี้นะครับผมก็ เราทำการเก็บซุ้มเข้าไปนะฮะนี่ฮะ เนี่ยปาดเว้าซุ้มเข้าไปนะครับผมก็ล้ออันนี้เป็นล้อ 22 นะครับผมออฟเซ็ตลบ 44 ยาง 325 50 นะครับ 22 เป็นยางแอมนะครับผมนี่ยางแอมยางเทพนะฮะ นี่ส่งอเมริกานะครับตัวนี้ นะครับผมเป็นยางป้ายเลยนะฮะ แล้วก็จัดทรงนะครับยก 2 นิ้วเปลี่ยนปีกนก Profender แล้วก็มีลูกหมากกันโคลงนะฮะเข้าไปนะครับผม นี่ฮะ ตัวคิ้วล้อนะครับผมของตัว วิกเตอร์เนี่ยก็จะเป็นคิ้วเล็กกว่านี้นะครับสังเกตว่า ปกติตรงนี้จะเป็นคิ้วเต็มนะสังเกตแถบที่เป็นสีดำเนี่ยจะเป็นเต็มนะครับแต่เนี้ยเราต้องเว้าเพื่อหลบล้อนะฮะนี่ฮะนี่ครับงานเราเนี่ยจะ ทำซุ้มออกจากโชว์รูมไปเลยนะครับผม แล้วก็คันนี้รุ่นนี้จะไม่มีกล้องนะครับที่อยู่ด้านหน้านะ อันนี้เราก็ติดเพิ่มนะฮะนี่เป็นกล้องหน้าแล้วก็กล้อง 360 องศานะครับที่อยู่ บริเวณกระจกนี้นะครับเราเจาะเพิ่มนะสังเกตว่า มันจะไม่เหมือนกับของโรงงานนะของโรงงานจะเป็นปุ่มๆใหญ่ๆตรงบริเวณนี้นะครับ คันนี้ติดออปชั่นเพิ่มเข้าไปนะครับผมเมื่อรถมันสูงขึ้นนะครับ เราก็นี่ครับติดตัวบันไดไฟฟ้านะครับผม นี่เป็นของ Hamer นะครับผม ภายในรุ่น 10 ก็จะเป็นสีโทนดำแบบนี้นะฮะ นี่ครับภายในหน้าจอมาตรวัดเป็นดิจิตอลแล้วนะครับผม หน้าจอ 10 นิ้วนะฮะนี่ครับเครื่องยนต์เนี่ย 2.0 เทอร์โบเดี่ยว 170 แรงม้านะครับผมแรงบิด 405 นิวตันเมตรก็ถือว่ามีพละกำลังเหลือเฟือนะฮะ ตัว Airbag ให้ไป 7 ใบนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะฮะ มีระบบ ROM นะครับผมป้องกันพลิกคว่ำนะครับ นี่ตัวรุ่นนี้ก็ได้เบาะไฟฟ้ามาจากโรงงานนะครับผม อันนี้เป็น คู่หน้าเป็นไฟฟ้านะฮะแล้วก็ ด้านในนะครับผมก็จะเป็นเบาะที่ยึดกับตัว ตัวนี้ มันจะยึดกับตัวชัสซีรถนะฮะป้องกัน อุบัติเหตุนะครับผมจะไม่ได้เป็นเบาะแขวนแบบเหมือนรุ่นอื่นนะฮะนี่ครับ ตัวนี้ความสูงก็ยกขึ้น2นิ้วนะครับผมความสูงโดยรวมเนี่ยประมาณ194นะครับเซนติเมตรนะ ก็เข้าห้างได้สบายนะครับผมแต่ว่าตัวความล้นเนี่ย ก็ล้นออกมาประมาณสัก 3-4 นิ้วเลยนะครับนี่ ถ้าจะให้เหมาะสำหรับชุดนี้ก็ ตีเป็นชุด wide body หรือว่าเป็นชุด F150 นะครับเพิ่มงบเข้าไปนิดนึงนะฮะ ไฟท้ายนะครับผมไฟท้ายตัวนี้เป็นไฟท้ายแต่งนะฮะนี่ฮะ เป็นไฟท้ายแต่งนะครับผม ถ้าไฟที่เป็นไฟเบิกนะครับจากศูนย์เนี่ยจะเป็นอีกแบบนะ ตัวนี้เป็นไฟท้ายแต่งนะฮะแล้วก็นี่นะครับ ชุดกันชนท้ายวิกเตอร์นะครับแบบนี้ทรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูระยะไกลนะฮะทรงก็จะประมาณนี้นะ สำหรับมุมล้อด้านหลังนะฮะ นี่ครับ ประมาณนี้สำหรับทรงเมกานะครับผมนี่ ด้านหลังก็จะยกขึ้น2นิ้วด้วยสปริงนะฮะตัวนี้ช่วงล่างเขาจะเป็นวัดลิงก์นะครับ Quad link ก็จะไม่มีแหนบแล้วนะฮะ นี่ครับก็เปลี่ยนสปริงเพื่อให้ความสูงเนี่ยมันขึ้น2นิ้วนะครับ นี่มีเหล็กไขว้กันนะครับเป็นจุดยึด6จุดนะสำหรับ ตัว Quad link นะครับผมจะตัวนี้ก็จะรักษา balance ของรถนะครับไม่ให้มัน ไปตามหลุมตามบ่อนะฮะ นี่ นะครับตัวนี้มีเตะไฟฟ้าเห็นไหมนี่ติดเพิ่มนะเห็นไหมตรงกลาง ขอเตะทีหนึ่งป้าบไม่เปิด รู้สึกว่าต้องมีมันต้องมี รู้สึกว่าเราจะต้องมีกุญแจอยู่กับรถนะนี่ ไฟท้ายหล่อๆเฟี้ยวๆนะครับปกติไฟท้ายมันจะไม่ได้แต่งแบบนี้นะฮะไม่ได้มาแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับอุปกรณ์ของไฟท้ายนะฮะ อันนี้เป็น3แถวเรียงตัวเบาะเนี่ยสามารถพับนะครับ พับเรียบได้เลยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะฮะนี่เห็นไหมครับโลโก้ฟอร์ดนะเป็นอะไรที่เบิร์กฟอร์ด นะครับแล้วก็ติดตัวอันนี้เข้าไปนะครับผมตัวนี้ปกติจะไม่มีนะตัวนี้จะเป็นแบบเปิดธรรมดาเลย เป็นระบบไฮดรอลิกนะฮะ นี่ครับเป็นของศูนย์นะฮะกดปุ๊บปิด นี่ครับหล่อเฟี้ยวเลยสำหรับ Everest 10 นะแต่งเป็น ตัวท็อปจำไม่ได้เลยนะฮะตัวนี้นะครับ ทรงด้านข้างก็ประมาณนี้นะฮะล้อโตๆนะครับสำหรับ สายที่ชอบแบบออฟโรดนะครับก็ นี่เลยจัดทรงนี้เลยฮะ นี่ครับทรงอเมริกานะฮะนี่ ให้ดูชัดๆอีกทีว่าซุ้มล้อนะครับผมต้องเว้านะฮะนี่ เห็นไหมครับเลี้ยวไม่ติดนะเหลือประมาณ2นิ้วได้นะครับนี่ คือยางตัวนี้สุดเบอร์ตึงมากนะครับตัวตึงเลย นะครับผมสำหรับยางเบอร์นี้กับเอเวอเรสต์นะ แล้วก็กันชนด้านหน้านะครับผม ต้องปาดนะครับปาดเก็บนะฮะไม่ใช่ปาดทิ้งนะ ไม่ใช่ปาดโบนะฮะนี่ให้ดู การเก็บงานนะนี่ฮะนี่เก็บงานจากศูนย์ออกจากโชว์รูมเลยฮะ ตัวนี้นะครับผมปีกนกนะครับเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนโช้คเลยนะฮะ นี่จัดโช้ค แล้วก็ตัวลูกหมากกันโคลงนะนี่ Profender ปรับ8ระดับนะฮะแล้วก็มีตัว สปริงเนี่ยใช้ของเดิมนะฮะด้านหลังก็ เปลี่ยนเหมือนกันสีต้นนะฮะ คันนี้เป็นสีเทาก็เป็น สีที่ถือว่าสวยงามนะฮะ นี่ครับ สำหรับพี่ๆที่สนใจรถยนต์ Ford เนี่ยก็สามารถแอดไลน์หรือว่าเบอร์โทรก็ได้นะครับผม 0917618526 นะครับหรือนัดหมายเข้ามาที่โชว์รูมก็ได้นะครับผม ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะ นี่ฮะเข้ามาดูได้นะครับผม วันนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้ Everest รุ่น trend นะฮะแต่งได้ทุกแบบทุกสไตล์เลย ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นดูไบนะครับวัยรุ่นเมกา นะฮะนี่หรือว่าทรงแบบ ออฟโรดทรงเมกาแปลง body นะครับผมที่นี่มี ครบนับจบที่เดียวเลยนะครับผม สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ มีบริการนะครับเซ็นไฟแนนซ์นะครับทั่วประเทศนะฮะนี่ ส่งมอบรถถึงมือลูกค้าเลยนะครับผมนี่อะไรของ Ford แท้นะ โอเคครับผมเอาไว้พบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน นะครับวันนี้สวัสดีครับ